半端なら KO ふわふわしたいならどうぞ。開演準備したおか泣いても笑っても愛してね。ほら Say 響かすよ。なんだかなってつまんないこともあるでしょう。ノリノリのノートハンディ本気出そう。嫌なっちゃってどのに爆発だろうが。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดแฟร์นะครับ BD9 นะครับ เป็นชุดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกม Black Desert เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดที่เกาหลีเกาใจมาก เป็นชุดที่ผมมองว่าเอ้ยแม่งใส่แล้วเท่ว่ะ เป็นชุดที่แบบเขาพยายามจะหลุดธีมจากความเป็นยุคสมัยกลาง ยุคสมัยโบราณนะครับ เป็นชุดที่แบบเป็นชุดยุคใหม่ เป็นชุดของแบบเคป๊อปปะวะ เออ นั่นแหละ เป็นชุดแนวเคป๊อปอะ เป็นชุดแนว HipHop อะไรเงี้ย ซึ่ง ชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยหมวกเสื้อถุงมือแล้วก็มีแค่นั้นนะหมวกเสื้อแล้วก็ถุงมือนะครับไม่มีรองเท้านะครับถ้าเกิดใครจะซื้อก็คิดดีๆซึ่งชุดตัวเนี้ยมันโมได้แต่ผมจะโมให้ดูว่ามันโมยังไงนะชุดเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่700 บาทนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกอยู่2แบบนะครับจะเป็น BD9 บวก N กับ BD9 แบบปกตินะครับซึ่ง BD9 แบบบวก N เนี่ยจะเป็นกางเกงแบบไม่มีหัวเข่านะครับแต่ว่าถ้าเป็น BD9 บวก N เนี่ย อ๋อขออภัยเมื่อกี้เป็นไม่บวก N นะอันนี้เป็นบวก N เนี่ยโอเคเป็นบวก N เนี่ยจะ มีหัวเข่าให้ดูอย่างเงี้ยจะมีเหล็กอยู่ที่หัวเข่าใช่ไหมแต่อันนี้จะไม่มีก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็เลือกดีๆนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบนึงก็คือราคา800 บาทนะครับซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกแบบมีหัวเข่าหรือว่าจะไม่มีหัวเข่าก็ได้ซึ่งถ้าเราซื้อแพ็ค800เนี่ยเราจะได้ท่าเต้นทั้งหมด2ท่านะครับเป็นท่าที่แตกต่างกันนะถ้าใครอยากซื้อแบบคุ้มๆเนี่ยก็แนะนำว่าจัดแพ็คราคา800 บาทซื้อเนี่ยจะคุ้มกว่า เพราะว่ามันจะได้ท่าเต้นที่เยอะขึ้นแล้วก็เป็นท่าเต้นที่น่ารักขึ้นด้วยนะก็คือผมเต้นไว้ต้นคลิปแล้วล่ะก็ถ้าใครชอบก็ลองซื้อดูนะครับแล้วก็จะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือราคา 2,160 บาทนะซึ่งมันสามารถเลือกได้3ชิ้นนะครับก็จะมีตัวผู้ชายตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวน้องชายนะครับซึ่งก็คือซื้อแพ็คในแพ็คเดียวได้ครบเซตเลยทั้ง3ตัวละครนะครับก็ยังไงใครชอบเนี่ยก็ไปจัดแพ็คราคา 2,160 บาทได้แล้วก็มันจะแถมท่าเต้นให้ทั้งหมด3เซตด้วยกันนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกมล่ะซึ่งมันขายจนถึงวันที่10 ตุลาคมนะครับก่อนที่มันจะออกซึ่งถามว่ามันจะวนกลับมาขายไหมก็คิดว่าน่าจะวนกลับมาขายครับแล้วก็หลักๆเนี่ยวันนี้ผมจะมารีวิวชุดใช่ไหมแต่ว่าผมซื้อแค่ตัว Ranger ตัวผู้หญิงนะแต่ว่าตัวผู้ชายกับตัวน้องชายเนี่ยจะเป็น ID ของคุณตุ้ยนะครับโบคุโตะ0990นะครับเป็นสตรีมเมอร์ทาง Twitch นะครับอยู่กิลด์วัฟเฟิลนะครับเป็นกิลด์เดียวกับผมนั่นเองซึ่งตอนนี้น้องเขากำลัง stream Black Desert อยู่นะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปจุ่ม Twitch Drop ได้แล้วนอกจากเกม Black Desert แล้วเนี่ยก็ยังจะมีเกมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมValorant เกม Overwatch หรือว่าเกมจะเป็น League of Legends ก็ได้นะครับมี Call of Duty ด้วยซึ่งถ้าใคร ชื่นชอบสตรีมเมอร์ที่สามารถสตรีมเกมได้หลากหลาย แล้วก็สตรีมเกม Black Desert เป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถไปติดตามโบคุโตะ0990 ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องโบคุโตะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมาเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันดีกว่านะครับว่า ตัวชุดเนี่ยมันของผมเนี่ยย้อมยังไงเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างนะฮะไปดูกัน โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการย้อมสีชุดนะครับ ผมก็อยากจะมานำเสนอในอีกมุมหนึ่งเรื่องของการย้อมสีก็ส่วนหนึ่งการรีวิวส่วนหนึ่งแล้วก็การทำ Mix and Match ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ชิ้นนี้นะครับผมมันสามารถเปลี่ยนได้แค่หมวกกับถุงมือนะครับ ซึ่งมันจะมีความพิเศษอยู่ก็คือหมวกเปลี่ยนได้แล้วก็ถุงมือถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการ test ให้ดูนะครับว่าหมวกที่ผมใช้ใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแม่มดแก่ป่า อันนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกสีเหล็กนะครับ ก็ ทั้ง 2 ชิ้นนี้เป็น 2 ชิ้นที่ผมใช้ประจำนะครับ ใช้บ่อยๆในการเล่นเกมนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าสองหมวกนี้มันสามารถใส่ได้กับหลากหลายชุดนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นชุดใดชุดหนึ่ง มันเป็นหมวกที่เข้ากับชุดอื่นง่ายๆนะครับ แล้วก็มีหมวกอีกอันนึงที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเหมาะกับชุดนี้มากก็คือหมวก ของชุด Academia ครับที่มันจะมีโบอยู่ด้านหลังครับ ซึ่งมันมีขายอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดใครซื้อชุดนี้แล้วก็ซื้อหมวกอันนี้เข้าไปด้วยก็ได้ เพราะว่ามันใส่แล้วมันดูเท่มากในมุมของตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็จะมีหมวกอื่นๆเช่นหมวกของกุหลาบราชินีกุหลาบ อันนี้ก็สำหรับผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็จะมีหมวกของดินแดนมหัศจรรย์อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ออกแนวลุคแบบสวยอะไรเงี้ย ส่วนหมวกของพวกหมวกบาดากาที่เป็นหมวกฟางอะไรเงี้ย หมวกโคโค่เงี้ยผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หมวกกีฟีดนี่ก็ผ่านเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันในส่วนของตัวหมวกครับ ก็อันนี้ผมก็จะเป็นให้ดูเพื่อนๆชอบไหนก็ลองไปสรรหาซื้อดูนะครับ หมวกที่ตัวเองชอบนะครับ หลักๆผมจะชอบตัว Academia ที่สุดเพราะว่าตัว Academia มันเข้ากับชุดนี้นะครับ ดูเป็นเกาหลีมาก แล้วก็ถุงมือนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนถุงมือเนี่ยจากเดิมเนี่ยถุงมือมันจะเป็นแบบ ถุงมือหนาๆสีดำๆใช่ไหมถุงมือหนังสีดำแล้วก็จะเป็นเสื้อข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเสื้อแขนยาวใช่ไหมแต่ความพิเศษของชุดนี้มันก็คือว่าถ้าเราเปลี่ยนถุงมือเนี่ยตัวเสื้อเนี่ยครับมันจะเป็นเสื้อแขนสั้นเว้ย มันจะเป็นไปอีกสไตล์เลยเช่นอันเนี้ยของผมที่เป็นนาฬิกามันเป็นแบบสายรัดข้อมือของ Academia มั้งหรือภาคเรียนพิเศษเนี่ยผมจำไม่ได้คือตัวนาฬิกาตัวเนี้ยถ้าใส่ปุ๊บใช่ไหมมันเป็นแขนสั้นแล้วมันก็สวยมากมันเป็นเครื่องประดับเล็กๆนะครับอ่ะอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการย้อมสีกันบ้างนะครับย้อมสีเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเลยผมก็ ตามที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะจะเป็นชุดสีแดงข้างในเป็นสีขาวนะเพราะฉะนั้นในจุดที่0แล้วก็จุดที่1ครับมันเป็นเสื้อข้างในนะครับเป็นเสื้อข้างในเลยผมก็จะพยายามทำให้มันเป็นสีขาวนะครับส่วนจุดที่2นะครับก็คือเรื่องของกางเกงนะครับกางเกงแล้วแต่ดีไซน์เลยซึ่งตอนแรกผมจะเอาดีไซน์สีแดงแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าสีดำมันก็สวยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเอาข้างนอกสีแดงดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการลองให้ดูนะครับ ระหว่างสีแดงกับสีดำมันเป็นยังไง แต่ผมคิดว่า สีแดงก็คือสวยเหมือนกันนะ เอาจริงๆมันก็ไม่แย่นะ ต่อมาเข็มขัดนะครับ จุดที่3นะครับ อันนี้แนะนำว่าเป็นสีของเวเลียนะครับ มันจะเป็นสีของหนังนะครับ ก็สามารถใส่และเข้ากับเวเลียได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีของ เป็นสีของตัวโอเบียก็ได้ อ้าว เวรกรรม โอเค ไม่เป็นไร ก็คือ สีของ เวเลียครับที่เป็นรูปหัวม้าเนี่ย มันจะทำให้อุปกรณ์ที่มันเป็นหนังเนี่ย มันจะดูมันเงายิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นสีของโอเบียเนี่ย มันจะเป็นสีที่ทำให้อุปกรณ์มีสีที่สดใสมากขึ้น แล้วก็เป็นสีที่เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นสีของ ตัวนี่ก่อนละกัน เวเลียก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นแก้ว ไม่รู้มันคืออะไรเศษข้างๆ อันนี้ก็จะพยายามให้มันเป็นสีเดียวกับสีของกางเกง หรือว่าเป็นสีที่มันแมทกันนะครับ อันที่5เป็นบาเลนเซียสีส้มนะครับ อันนี้ผมอาจจะเลือกเป็น สีเหลืองก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสีส้มที่อยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งก็ได้ อันที่6นี่ก็จะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับ 6 7 8 เนี่ยคือรองเท้าเลย อันนี้ก็เลือกตามสไตล์นะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยผมก็เลือกเป็นสีแดงเพราะว่าผมแบบ คิดธีมไปแล้วว่าจะเป็นสีขาวแดงดำอะไรอย่างเงี้ย ส่วน จุดที่8เนี่ยก็จะใช้สีเหล็กที่มันตรงกับสีที่5 สมมติสีที่5ผมใช้สีส้มใช่ไหม จุดที่8เนี่ย จุดที่5ใช้สีส้ม จุดที่8ก็จะใช้สีส้มด้วยให้มันเข้ากันนะครับ ส่วนเสื้อนอกอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ซึ่ง ถ้าผมย้อมกางเกงแดงแล้วเนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นย้อมเสื้อดำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลองดูอยู่ว่าเสื้อดำเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นเสื้อหนังที่เป็นเหมือนแบบคาวบอยอะไรเงี้ย สีเหลืองๆมันจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งผมก็ลองทำดูปรากฏว่าสำหรับผมนะผมทำสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในสีคาวบอยก็เลยรู้สึกว่าไม่เหมาะก็เลยทำเป็นสีดำดีกว่า ส่วนอันดับที่10นะครับมันก็คือของประดับร่างกายครับก็ใช้เป็นบาเลนเซียสีส้มเหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วก็อันดับที่9เนี่ยก็จะเป็นของตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็จะใช้เป็นบาเลนเซียสีส้มหรือว่าจะใช้เป็นตัวเวเลียก็ได้นะครับซึ่งของผมเนี่ยใช้เป็นเวเลียสีดำนะครับเพราะว่ามันจะเข้ากับชุดได้มากกว่านั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆของการมาย้อมสีของตัวเสื้อผ้านะครับหรือถ้าใครไม่ชอบสีมันเงาเนี่ยก็สามารถใช้สีเป็นโอเบียได้เนาะโอเคต่อมาถุงมือเนี่ยผมจะพยายามใช้เป็นสีของเวเลียครับเพราะว่าสีของเวเลียเนี่ยมันจะเป็นหนังแล้วมันดูเป็นถุงมือหนังแล้วมันดูเท่กว่าเว้ย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสีของเวเลียนะมันจะดูมันเงามันถุงมือใหม่โอเค อันนี้ก็จะเป็น part คร่าวๆนะครับ ของเสื้อดำกางเกงแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบแนวร้อนแรงเลยเป็นแนวแบบว่า ดูพร้อมจะสู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นชุดคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะฮะ เป็นไงก็หมุนโชว์ไปสักที ก็สีเดียวมันคงจะไม่พอเดี๋ยวผมจะพัฒนาไปดูสีถัดไปบ้างลองสลับกันระหว่างเสื้อกับกางเกงบ้างนะครับ หมวกอันนี้โอเคมันต้องปิดก่อน โอเคทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนกางเกงเป็นสีดำดูบ้างแล้วเปลี่ยนจากเสื้อเป็นสีแดงซึ่ง อันนี้ก็อันดับที่10โอเค10เสื้อนี่ก็ สีขาวก็คงไม่ work ว่ะ โอเค สีขาวไม่ work แต่สีที่9กับสีที่10เนี่ยควรเป็นสีเดียวกันเพราะว่ามันจะเป็น มันพอมันอยู่ในทรงเดียวกันแล้วมันตกแต่งง่ายครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวขาวดำนะครับก็ดูไว้ขำๆได้เผื่อจะเอาไปใช้นะครับขาวดำแต่ว่าผมเลือกขออนุญาตเลือกเป็นสีแดงนะครับสีแดงผมก็อาจจะเลือกเป็น โอเบียนะครับแล้วก็ลดระดับสีลงมาหน่อยให้มีความเข้มน้อยลงนะครับ ข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะดูเป็นแนวแฟชั่นพื้นๆนะครับ ไม่ยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ว่าก็ดูไม่แย่นะครับบนแดงแล้วก็ข้างล่างเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของการตกแต่งสีที่ผมชื่นชอบนะครับ ตัว Ranger ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการย้อมสีชุดของตัวผู้หญิงนะผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่เดี๋ยว ถัดๆมาเนี่ยผมจะ ถอดเขาเรียกว่าอะไรถอดเสื้อหรอไม่ใช่ถอดเสื้อดิถอดผ้าคลุม เดี๋ยวผมจะลองถอดผ้าคลุมให้ดูนะครับว่ามันจะออกเป็นแบบไหนซึ่งมันก็จะเห็นเป็นตัวแบบไม่มีเสื้อนอกอะครับซึ่งถ้าเราเปลี่ยนถุงมือเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบนาฬิกาอย่างที่ผมดูให้ต้นคลิปก็ได้เป็นนาฬิกาของภาคเรียนพิเศษอะไรเงี้ยมือมันก็จะสะอาดสะอ้านขึ้นนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ถอดให้ดูก็ให้ดูเป็นเซตเต็มๆไปก่อนอันนี้ก็จะเป็นหูของจิ้งจอกสีเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค หูของจิ้งจอกสีเหล็ก ขออภัยหูของจิ้งจอกสีเหล็กเนี่ยผมไม่ได้มารีวิวให้ดูนะก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดมีชุดมันกลับมาใหม่แล้วเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวตัวหูอันนี้ให้ดูนะครับว่ามันผสมสีอะไรยังไงได้บ้างเพราะว่าสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้อมยากนะครับสำหรับตัวหูจิ้งจอกอันนี้นะสำหรับผมมันย้อมยากมากเดี๋ยวผมว่าอาจจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับ สีของหูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับของ Ranger นะครับ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นตัวของ ID ของคุณโบคุโตะนะครับจะเริ่มที่ตัวผู้ชายนะครับอาชีพที่มาแทนก็คืออาชีพ นินจานั่นเองครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่านินจาของคุณโบคุโตะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างไปดูกัน เอาล่ะครับก็มาถึงตัว ID ของคุณโบคุโตะนะครับซึ่งอันนี้ผมย้อมสีไว้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากสีที่มันดูเป็นโทนร้อนให้เป็นโทนสว่างนะครับเพราะว่าคุณโบคุโตะ request มาว่าอยากได้เป็นสีโทนสว่างแล้วก็เป็นสีออกแนวฟ้าเขียวอะไรพวกนี้ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งให้ดูนะซึ่งหลักการตกแต่งเนี่ยมันคล้ายๆเดิมเลยเพียงแต่ว่าจากสีที่มันเป็นสีของสีแดงครับผมก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ยสีฟ้าว่าผมใช้สีอะไรเนี่ยก็ดูข้างหน้าได้เลยครับทางด้านขวามือล่างนะครับจะเห็นถาดสีอยู่เดี๋ยวผมจะใช้สีฟ้าให้ดู ในบางจุดนะครับแล้วก็ลองจำเรื่องของไอตัวมุมบนนะครับที่มันมีเขียนว่า input value ครับก็คือพวกสี RGB ครับว่าผมใช้ส่วนของตัวเลขอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยในตัวคลิปวิดีโอที่ผมทำมาเนี่ยมันจะค่อยๆมาให้ดูนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งของพื้นๆไปก่อนก็ยังเหมือนเคยเลยนะครับก็รองเท้าสีขาวนะครับอันนี้ก็จะอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสีฟ้าที่ผมเลือกมานะครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บ นี่ โอเค อ๋อผมน่าจะตัดสินใจที่จะตกแต่งเสื้อก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นตกแต่งในส่วนของรองเท้านะครับอันนี้เสื้อใช่ไหมเสื้อเนี่ยอันนี้ผมก็ลองเลือกเป็นสีแบบสีเขียวๆด้านล่างนะแต่ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยสีมันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับสีฟ้านี่บางทีมันก็อาจจะสว่างไปอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกไปตกแต่งสีฟ้าสีใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็น red 169นะครับสี green 235แล้วก็ blue 254ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะออกมาเป็นสีฟ้าที่ผมชอบแล้ว ส่วนเหล็กอันนี้ก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับ เหล็กกับอุปกรณ์ทั้งหมดอันนี้เป็นสีเหลืองหมดเลยเพราะว่าผมมองว่าสีฟ้าเนี่ยมันต้องการเข้าคู่กับสีที่มันเป็นสีอ่อนมากๆในการแบบตกแต่ง รอบตัวนะครับโอเคแต่เสื้อข้างในเนี่ยผมตอนแรกผมจะลองเป็นสีดำล้วนไว้แต่ผมมองแล้วว่ามันไม่น่า work ก็เลยกลับมาใช้เป็นสีขาวเหมือนเดิมดีกว่ากับเป็นสีขาวโอเบียนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของการตกแต่งนินจานะครับส่วนถุงมือเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเลยก็คือถุงมือเนี่ยจะเป็นถุงมือแบบเวเลียนะครับเป็นรูปหัวม้านะครับก็เป็นถุงมือหนังเนาะก็จะเป็นทั้ง3สีทั้ง3จุดเนี่ยก็จะเป็นสีดำหมดเลยแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นสีบาเลนเซียสีเหลืองนะครับที่เหลือก็จะเป็นสีดำเวเลียนั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัวนินจานั่นเองครับ เดี๋ยวเราวนให้ดูสักรอบหนึ่งดีกว่ามาดูกัน ก็จะสังเกตได้ว่าตัวของนินจาเนี่ยมันออกเป็นโทนสว่างๆแบบน่าดึงดูดนะครับ จริงๆมันทำเป็นคล้ายๆเสื้อแจ็คเก็ตได้เลยนะ เหมือนแบบพวกเสื้อยีนได้เลยนะ แต่ผมทำแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอาเป็นแค่เป็นผ้าแบบนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัวผู้ชายครับ ตัวแทนอาชีพในวันนี้ก็จะเป็นตัว นินจานั่นเองครับ โอเค ก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ ตัวน้องชาย ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อชุดนี้ไปเนี่ยต้องซื้อให้น้องชายแน่นอน เพราะว่าตัวหมวกของน้องชายเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ เพราะว่าตัวหมวกมันเป็นทรงหูแมวเว้ย ผมบอกเลยว่าผมคิดว่าจะซื้อนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เดือนนี้ เพราะว่ามันสิ้นเดือนแล้ว ใกล้จะตังค์หมดแล้ว ก็เลยคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยต้องซื้อแน่นอนของตัวน้องชายนะครับ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยมันจะคล้ายๆตัวของตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมก็จะแต่งเป็นสีแดงขาวนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่าที่ผมชอบสีแดงกับสีขาวเป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่า มันเป็นสีที่ผม อยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กสัญลักษณ์ของโรงเรียนสัญลักษณ์ของสิ่งที่ผมเคยผ่านมาสีขาวสีแดงมันเป็นสีของความกล้าหาญเป็นสีของความบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันยิ่งใหญ่บางคนอาจจะนึกถึง SAO Sword Art Online แต่ว่า <laughs> มันก็เหมือนจริงแหละสีขาวแดงอะเนาะซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรในเรื่องการ์ตูนมันชื่อว่าอะไรนะภาคีสีเลือดว่าถ้าผมจำไม่ผิดสีขาวอะไรเงี้ยเหมือนทรงอาซึนะอะนะโอเค จุดที่6อันเนี้ยที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยผมแนะนำเป็นสีโอเบียนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สีมันดูแบบเหมือนมีเพชรติดประดับอะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือก็ตามสเต็ปเลยผ้าก็ใช้แบบพวกเวเลียผ้าใช้โอเบียแล้วก็พวกเหล็กอะไรพวกเนี้ยผมก็จะใช้เป็น ในตัวของบาเลนเซียนั่นเองครับแต่ว่าเหล็กเนี่ยนอกจากที่จะเป็นสีของบาเลนเซียแล้วเนี่ยมันก็สามารถเป็นสีของอย่างอื่นได้นะอาจจะเป็นสีของไอ้นี่ก็ได้แบบพวก เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยอันตรงกลางเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ลองปรับดูนะฮะ ก็เกิดคือผมไม่ได้มาเจาะลึกให้ดูนะครับว่าสีอันนี้ใช้อันไหนสีอันนี้ใช้อันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนเนี้ยตัว NVIDIA ผมมันมีปัญหามันไม่สามารถที่จะ อัดคลิปไปแล้วก็พูดไปได้นะครับผมเลยต้องอัดคลิปมาก่อนแล้วก็มาพากย์เสียงลงไปอีกทีนึงซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะในทุกมุมในทุกการพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ จะพยายามปรับปรุงตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับผมก็พยายามหาวิธีอยู่ซึ่งก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้แต่หลักเนี่ยก็ ในเรื่องของการย้อมสีเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของความอิสระครับไม่ว่าเพื่อนๆจะย้อมสีอะไรแต่ถ้ามันเป็นสีที่เพื่อนๆชอบเนี่ยสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆก็จะ รู้สึกดีไปกับมันครับ และอีกอย่างเนี่ยตัวการย้อมสีเนี่ยมันสามารถ ใช้ห่อสารพัดประโยชน์เนี่ยในการย้อมสีได้ตลอดระยะเวลาที่เรามีห่อ VIP อยู่ แล้วก็การย้อมสีการรีวิวในวันนี้ที่ผมรีวิวให้ดูเนี่ยเป็นเพียงแค่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร guideline ครับ guideline ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยเนี่ยผมย้อมสีเนี่ยเพื่อนๆออกมามองว่าเฮ้ยสีแบบนี้แนวนี้ชอบว่ะลองเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปเปลี่ยนสีแดงดูอาจจะเป็นสีม่วงในส่วนของเวเลียก็ได้อะไรเงี้ยลองไปปรับแต่งดูว่าจุดนี้ควรเป็นสีอะไรจุดนั้นควรเป็นสีอะไรมันก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยครับส่วนในของผมก็จะเป็นเวที่แบบซ้ำๆเดิมๆเพราะว่าผมชอบสีซ้ำเดิมๆนะไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับผมเป็นคนชอบสีโทนร้อนนะครับไม่ค่อยชอบสีโทนแบบ โทนเย็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นของตกแต่งนะครับซึ่งของตกแต่งอันนี้บอกเลยว่ามันแอบตกแต่งยากนิดนึงก็ไม่มีถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนสีมันก็ได้เอาเป็นสีเดิมก็ได้นะครับแต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยสีพวกนี้ให้ใช้เป็นสีของ เวเลียนะครับเพราะว่าสีเวเลียเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบสีที่มันมีแสงสะท้อนออกมา เห็นไหมเนี่ยผมใช้สีเวเลียปุ๊บแม่งเหมือนแบบมีแสงกระเด็นออกมามันก็ดูแบบดูดีอ่ะดูเหมือนมีสปอตไลท์อ่ะ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวของน้องชายคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบการย้อมสีของผมเนี่ยก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบเอาไปเป็น ต้นแบบได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคนไหนมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการย้อมสีเรื่องของชุดอะไรพวกนี้สามารถทัก Discord ทัก ทาง Facebook หรือว่าทักทางไหนก็ได้ที่รู้จักกันหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาเพื่อถามก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ ย้อมสีนะครับแล้วก็ Mix and Match ที่ผมได้ทำมานะครับก็สุดท้ายแล้วผมก็ไม่มีอะไรที่จะ แนะนำเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบการย้อมสีเนี่ยก็สามารถกดติดตามผมไว้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับพวกรีวิวชุดเนี่ยโดยเฉพาะชุดที่เป็นตัวละครผู้หญิงเนี่ยไว้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมจะพยายามรีวิวให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสนับสนุนเกม Black Desert เพื่อที่ว่าเราจะได้มีชุดสวยๆใส่กันนะครับยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์เพื่อ สร้างการมองเห็นที่ดีนะครับยังไงก็ตามผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ